สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPZShin Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dragon Ball Legends กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมารี ID ให้กับน้องรักเพื่อตามหาโกจิต้า 4 ให้กับเขานะครับมาดูกันว่า 5,000 โคโนคริสตัลของผมจะได้โกจิต้า 4 ไหมไปลุ้นกันดีกว่าครับไป ก็ยังกลัวๆนะครับว่าวันนี้ 5,000 โคโนคริสตัลจะได้หรือเปล่าแต่ยังไงก็ต้องไปเสี่ยงกันไปลุยกันเลยดีกว่าครับไป multi แรกก็น่าจะเกลือเลยนะครับนี่ไงชัดเลย เบจิต้ามา ถ้าเบจิต้าไม่มาเนี่ยน่าจะมีลุ้นมากกว่านะ
手加減は
ลึกและ ชัดเริ่มชัด multi แรกเกลือแน่นอนครับเพื่อนๆแบบนี้ชัดเลย ไม่มีวุบวับมาเลยเนี่ย multi แรกนะครับเกลือ ความหวังของเราก็อยู่ที่ multi นี้ครับ rate UL คูณ2โอ้โหเห็นแอนิเมชันนี้ดับฝันและดับหวังเลยนะครับ น่าจะหนักกว่า multi แรกอีกนะเนี่ย rate UL คูณ2เจอแอนิเมชันแบบนี้เข้าไปแอบเซ็งเลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะผมเคยได้แอนิเมชันแบบง่ายๆแบบนี้แล้วมาด้วยนะครับไม่แน่ ลึกเกินไปแล้ว ใกล้หมดแล้วครับยังเกลืออยู่เลยเนี่ย โอ้โหดับฝันครับ multi นี้ก็เกลือนะครับ rate UL คูณ2เกลือครับ แต่เราก็ต้องไปต่อครับไปต่อกันที่ multi ที่3ครับไป multi ที่3นี้ถ้าไม่มีเบจิต้ามาพอมีลุ้นนะครับ แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้แล้วครับว่าตู้ UL เนี่ยการออกยากอยู่แล้วนะครับ บางคนก็ออกแสนง่ายแต่สำหรับผมนี่บางทีก็ออกยากยาก แต่แอนิเมชันแบบนี้ธรรมดามากเลยนะครับ น่าจะไม่ได้ ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้สูงมาก โอ้โห 3 multi แล้ว เกลือ สุ่มตู้ UL ทีไรท้อแท้ครับ แต่ยังไงก็ต้องไปต่อ multi ที่ 4 ครับ หนัก หนักจริง multi นี้ multi ฟรีด้วย ผมก็เชื่อนะว่าทุกคนก็ต้องมีความรู้สึกท้อแท้ตอนสุ่มกันบ้างแหละ อย่างเมื่อไอดีที่แล้วนี่ผมนี่มือสั่นเวลาสุ่มเลยนะครับ กลัว 2,500 โคโนคริสตัลจะไม่ออกนะครับ multi นี้ 99% น่าจะไม่ออกเลยนะ ตอนนี้ยังหวังแต่ UL เลยหวัง LF สักตัวหนึ่งก่อนดีกว่าไหม
まだあんたなんか。
ลึกจริง แต่ก็อย่างที่พูดแหละครับว่า multi นี้ความเป็นไปได้สูงที่จะไม่ได้ และแล้วก็เกลืออย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ไปต่อกันครับไป โอ้โห อานิเมะแบบนี้ดราก้อนบอลแตกกระจาย เห็นแววแล้วครับว่าน่าจะต้องไปรีไอดีอีกรอบหนึ่ง ลึกเกินไปแล้วนะครับนี่ มีความเป็นไปได้สูงแหละครับว่าจะไม่ได้ multi นี้แอนิเมชันแบบนี้ง่ายเกินไป เกลือจริงๆ ไปต่อกันที่ความหวังของเรากันอีกดีกว่า ความหวังที่ rate UL คูณ 2 ดูซิว่า multi สุดท้ายเราจะได้ไหม ไม่อยากรีไอดีอีกแล้ว ขอให้ได้เถอะนะ เฮ้ย มีเมฆสีทองมา ท้องฟ้าสีฟ้า หมูแต่เสียดายครับภูธรรมดาไม่ใช่ภูลุงไม่มีโบลี่ด้วย ก็ยังพอมีลุ้นอ่ะเอาจริงๆนะ multi นี้ลุ้นมากกว่า multi อื่นนะ แต่เริ่มจะหมดหวัง มีแววสูงมากที่จะต้องรีไอดีใหม่มาไหม โอ้โหไม่วุบวับเลยครับ โอ้ย LF LF ออก มาอีกไหม ไม่วืบวับ ชัด ต้องไปรีไอดีอีกรอบหนึ่งครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่มกาชา 5,000 โคโนคริสตัลของผมให้กับน้องรักนะครับสรุปคือผมไม่ได้ผมจะต้องไปรีไอดีใหม่รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการรีไอดีหาโกจิต้า 4UL ให้กับน้องของผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผม